ปลาคอใหญ่นะพี่น้อง <coughs> ได้มาแต่ตา นี่คือมันหาต่อกิโลเลยพี่น้อง โอ้ยใหญ่ นี่ปลาคอสองโล ต้มในบดแดงเบิดเท่านั้นพี่น้อง นี่ครับโอ้ใหญ่ อันนั้นติดแหนี่กันใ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 นมักไม่หลายเติบนะครับเดี๋ยวขึ้นได้นี่ <coughs> ปลารุ่นสองโลนี่ขนาดติดแหเตี้ยนแหนี่โอ้ย มักหักเลยครับนี่ ต้องเลยมักไว้หลายตัวหลายเติบนะครับได้จะได้หลายนาทีนะครับ เออบ่พันถ้าบ่ติดพันดีๆถ้าบ่ติดแหขึ้นมาพันแบบเอาพันแหขึ้นมา อันนั้นติดเบ็ดฝรั่งก็เลยยื้อครับยื้อจนเติบ นี่ครับใน เออ ปลามันรุ่นนี้สองโลสามโลครับปลาคอ เออ ถือว่าเป็นปลารุ่นใหญ่นะครับ ติดแหติดเบ็ดดีกว่าเว้ย เออตื่นเต้นนะครับกินสองคนตามคนหมดแล้วครับนี่ คุณนึกว่า นี่ครับเห็ดแปะละต้ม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 ยำเนาะ ความสวยงามของเพิ่นนะครับ ได้มาจาก ปลานะครับนี่เออ ไปตาปลามาครับมันก็เลยได้มา ปลาแถวบ้านผมมันมีเท่านี้แหละครับเต็มที่ผมเป็นสองโลห้าสองโลแปดนะครับ เออ นี่ครับ แต่มันติดเบ็ดไปไพ่ก็เอาบ่อยู่นะครับนี่ครับทำบ่ดีเติบติดเบ็ดไปไพ่กับบ่อยู่ครับ เออว่า แต่ติดแหก็ เอายากเอาขึ้นมายากนะครับนี่ เออมักแหไว้ดูบุรีหรือว่านั่งกินเบียร์เบิดเต้ากวดหมดนะครับเออตามันอ่อนกำลัง อันนี้น้ำเล็กประมาณสามเมตรนี่ครับจะบริกินพุ่นละครับเออคำว่าเก่งแท้นะครับเนาะ <coughs> ครับตอนนี้ก็อยู่บรรยากาศครับได้ มาถ่ายคลิปให้พี่น้องในเบิ่งปลาคอใหญ่เออ ถือว่าใหญ่ครับสำหรับปลาน้ำจืดแต่รุ่นปลาคอรุ่นสองโลเลย แถวบ้านผมนะครับเนาะ เอ็มพีผมเป็นสามโลครับแถวต้นต้นของบ้านผมนี่ เออสองโลห้าสองโลแปดก็เคยเห็นอยู่ครับแต่ว่ากันเป็นจำนวนหน่อยนะครับแล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่บางหม่องบางบอนนะครับ อันนี้หนองใหญ่อาจจะมีสามโลกว่านะครับเออ หนองรุ่นตลาดประมาณสามไร่ขึ้นไปสี่ไร่ขึ้นไปนะครับเนาะ อ่าวันนี้กับบรรยากาศของวันเด็กครับ นี่นะครับ อาหารอีสานเท่า หรือไงครับพี่น้อง เอาอันนี้นะพี่น้องเนาะติดตามเพจติดตามคลิปเนี่ยได้ครับขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวเขาว่าเมืองขอบคุณหลายๆครับ